หนังสือเลวีติโกบทที่ยี่สิบสาม พระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าต่อไปนี้เป็นเทศกาลเลี้ยงที่เรายะโฮวาเป็นผู้กำหนดไว้ เจ้าทั้งหลายจงประกาศว่าเป็นเทศกาลเลี้ยงแห่งการประชุมอันบริสุทธิ์ จงทำการงานในหกวันแต่วันที่เจ็ดเป็นวันสะบาโตสำหรับการพักสงบที่ครบสมบูรณ์ เป็นวันสำหรับการประชุมอันบริสุทธิ์ เจ้าทั้งหลายอย่าได้กระทำการเลยนี่เป็นวันสะบาโตสำหรับยะโฮวาในสถานที่ทุกแห่งที่เจ้าทั้งหลายอาศัยอยู่ นี่เป็นเทศกาลเลี้ยงที่พระยะโฮวาทรงกำหนดซึ่งเป็นการประชุมอันบริสุทธิ์ที่เจ้าทั้งหลายต้องป่าวประกาศตามวันเวลาที่กำหนดคือดังนี้ ในวันที่สิบสี่เดือนหนึ่งเวลาเย็นวันนั้นเป็นเทศกาลเลี้ยงปัสกาของพระยะโฮวา และในวันที่สิบห้าของเดือนเดียวกันนั้นเป็นเทศกาลเลี้ยงกินขนมไม่มีเชื้อแด่พระยะโฮวา ทั้งเจ็ดวันนั้นเจ้าทั้งหลายต้องกินขนมไม่มีเชื้อ ในวันแรกจงมีการประชุมอันบริสุทธิ์อย่าทำงานตรักตรำหนักใดๆแต่เจ้าทั้งหลายจงถวายเครื่องบูชากระทำด้วยไฟแด่พระยะโฮวาเจ็ดวันและวันที่เจ็ดนั้นเป็นเวลาประชุมอันบริสุทธิ์อย่าทำงานตรักตรำหนักใดๆพระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าเมื่อเจ้าทั้งหลายมาถึงดินแดนที่เราประทานให้นั้น และจะเก็บเกี่ยวพืชผลจงเอาฟ่อนข้าวมัดหนึ่งที่เป็นผลสุกงอมรุ่นแรกมาให้ปุโรหิต และปุโรหิตจะเอาฟ่อนข้าวนั้นยกขึ้นแกว่งไปมาต่อพระพักตร์พระยะโฮวาเพื่อจะเป็นที่ยินดีรับไว้ ในวันรุ่งขึ้นถัดจากวันสะบาโตปุโรหิตจะเอาฟ่อนข้าวยกขึ้นแกว่งไปมาถวาย และในวันที่ยกฟ่อนข้าวขึ้นแกว่งนั้นเจ้าทั้งหลายจงถวายลูกแกะตัวผู้หนึ่งขวบปราศจากตำหนิเป็นเครื่องบูชาเผาถวายแด่พระยะโฮวา พร้อมกับเครื่องบูชาธัญญาหารคือเอาแป้งละเอียดสองในสิบของหนึ่งเอฟา ผสมกลมกลืนกับน้ำมันเป็นเครื่องบูชากระทำด้วยไฟถวายแด่พระยะโฮวา เป็นกลิ่นหอมอันเป็นที่ชอบพระทัยพร้อมทั้งเครื่องบูชาดื่มคือเหล้าองุ่นหนึ่งในสี่ของหนึ่งหิน เจ้าทั้งหลายอย่าได้กินขนมปังก็ดีหรือเมล็ดข้าวคั่วก็ดีหรือรวงข้าวสดก็ดีกว่าจะถึงวันที่เจ้าทั้งหลายเอาเครื่องบูชามาถวายแด่พระเจ้า นี่แหละเป็นบทบัญญัติถาวรสืบไปทุกชั่วอายุทั้งหลายของเจ้าในสถานที่ทุกแห่งที่เจ้าอาศัยอยู่ เจ้าทั้งหลายจงนับตั้งแต่วันรุ่งขึ้นถัดจากวันสะบาโตตั้งแต่วันที่เจ้าทั้งหลายได้ถวายฟ่อนข้าวเป็นเครื่องบูชาแกว่งให้ครบเจ็ดวันสะบาโต จงนับห้าสิบวันถ้วนจนถึงวันรุ่งขึ้นถัดวันสะบาโตที่เจ็ดในวันนั้น เจ้าทั้งหลายจงถวายเครื่องบูชาธัญญาหารใหม่แด่พระยะโฮวา จงเอาขนมปังสองอันมาจากที่อาศัยของเจ้าสำหรับเป็นเครื่องบูชาแกว่งทำด้วยแป้งอันละเอียดสองในสิบของหนึ่งเอฟาใส่เชื้อด้วยทำการปิ้งแล้วถวายแด่พระยะโฮวาเป็นผลสุกงอมรุ่นแรก เจ้าทั้งหลายจงถวายลูกแกะหนึ่งขวบเจ็ดตัวปราศจากตำหนิและลูกวัวตัวผู้ตัวหนึ่งและแกะตัวผู้สองตัวพร้อมกับขนมปัง ของเหล่านี้จะเป็นเครื่องบูชาเผาถวายแด่พระยะโฮวาพร้อมกับเครื่องบูชาธัญญาหารและพร้อมกับเครื่องบูชาดื่มเป็นเครื่องบูชากระทำด้วยไฟเป็นกลิ่นหอมอันเป็นที่ชอบพระทัย และจงเอาแพะผู้ตัวหนึ่งสำหรับเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป และลูกแกะตัวผู้หนึ่งขวบสองตัวสำหรับเป็นเครื่องบูชาธัญญาหาร และปุโรหิตจะเอาของเหล่านี้ยกขึ้นแกว่งพร้อมกับขนมปังอันเป็นผลสุกงอมรุ่นแรกนั้นพร้อมกับลูกแกะผู้สองตัวเป็นเครื่องบูชาแกว่งต่อพระพักตร์พระยะโฮวาเพื่อเป็นของที่แยกบริสุทธิ์แด่พระยะโฮวาสำหรับปุโรหิต และเจ้าทั้งหลายจงประกาศว่าวันนั้นเป็นวันประชุมอันบริสุทธิ์อย่าทำงานตรากตรำหนักใดๆนี่แหละเป็นบทบัญญัติถาวรสืบไปทุกชั่วอายุของเจ้าทั้งหลายในสถานที่ทุกแห่งที่เจ้าอาศัยอยู่ และเมื่อเจ้าทั้งหลายเก็บเกี่ยวพืชผล อย่าเก็บเกี่ยวที่มุมนาจนหมด หรืออย่าเก็บส่วนที่ตกเมื่อเกี่ยวนั้น จงทิ้งไว้ให้คนจนและคนต่างแดน เราคือยะโฮวาพระเจ้าของเจ้า พระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าในวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเจ้าทั้งหลายจงพักสงบอย่างครบสมบูรณ์เป็นวันประชุมบริสุทธิ์ให้เป็นที่ระลึกด้วยการเป่าแตร อย่าทำงานตรากตรำหนักใดๆแต่จงถวายเครื่องบูชากระทำด้วยไฟแด่พระยะโฮวา พระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่าในวันที่สิบเดือนเจ็ดเป็นวันปกปิดบาปจงมีการประชุมอันบริสุทธิ์แก่เจ้าทั้งหลาย เจ้าทั้งหลายจะต้องทนทุกข์ในจิต และถวายเครื่องบูชากระทำด้วยไฟแด่พระยะโฮวา เจ้าทั้งหลายอย่ากระทำการใดๆในวันนั้นเพราะเป็นวันปกปิดบาป จงทำการปกปิดบาปของเจ้าเองต่อพระพักตร์พระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้า ด้วยผู้ใดไม่ทนทุกข์ในจิตของตนในวันนั้นผู้นั้นต้องถูกตัดขาดจากท่ามกลางพลไพร่ของตน และผู้ใดจะกระทำการใดๆในวันนั้นเราจะทำลายผู้นั้นเสียจากท่ามกลางพลไพร่ของตน เจ้าทั้งหลายอย่ากระทำการใดๆเลย นี่เป็นบทบัญญัติถาวรสืบไปทุกชั่วอายุทั้งหลายของเจ้า ในสถานที่ทุกแห่งที่เจ้าอาศัยอยู่ ให้เป็นวันสะบาโตแห่งการพักสงบที่ครบสมบูรณ์ เป็นเวลาทนทุกข์ในจิต นับตั้งแต่เย็นวันที่เก้าเดือนนั้น จนถึงเวลาเย็นของวันรุ่งขึ้น จงถือเป็นวันสะบาโตของเจ้าทั้งหลาย พระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่า จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า ในวันที่สิบห้าเดือนเจ็ด เป็นวันเทศกาลเลี้ยงตั้งทัพอาศัย ถวายแด่พระยะโฮวาเป็นเวลาเจ็ดวัน ในวันแรกนั้นจงมีการประชุมอันบริสุทธิ์ เจ้าทั้งหลายอย่าทำงานตรากตรำหนักใดๆ ในเจ็ดวันนั้นจงถวายเครื่องบูชากระทำด้วยไฟ แด่พระยะโฮวา และวันที่แปดจงมีการประชุมอันบริสุทธิ์ และถวายเครื่องบูชากระทำด้วยไฟแด่พระยะโฮวา นี่เป็นการประชุมอันเคร่งขรึม อย่าทำงานตรากตรำหนักใดๆ นี่เป็นเทศกาลเลี้ยงที่พระยะโฮวาทรงกำหนดไว้ เจ้าทั้งหลายต้องประกาศให้เป็นการชุมนุมอันบริสุทธิ์ สำหรับถวายเครื่องบูชากระทำด้วยไฟแด่พระยะโฮวา คือเครื่องบูชาเผา และเครื่องบูชาธัญญาหาร และเครื่องสัตวบูชา และเครื่องบูชาดื่ม ตามวันที่กำหนดไว้ นอกเหนือจากวันสะบาโตแห่งพระยะโฮวา และนอกเหนือจากเครื่องบูชาและคำปฏิญาณ และบรรดาเครื่องบูชาแห่งความสมัครใจ ที่เจ้าทั้งหลายเอามาถวายแด่พระยะโฮวา ในวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดนั้น เมื่อเจ้าทั้งหลายเก็บผลที่ดินแดนนั้นแล้ว จงถือเทศกาลเลี้ยงของพระยะโฮวาอยู่เจ็ดวัน ในวันแรกจงมีการพักสงบที่ครบสมบูรณ์ และวันที่แปดก็ต้องมีการพักสงบที่ครบสมบูรณ์ด้วย ในวันแรกนั้น เจ้าทั้งหลายจงเอาผลของต้นไม้งาม และกิ่งของต้นอินทผลัม และกิ่งไม้ที่มีใบมาก และต้นหลิวแห่งลำธาร และเจ้าทั้งหลายจงยินดีต่อพระพักตร์พระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้าเจ็ดวัน เจ้าทั้งหลายจงถือเทศกาลเลี้ยงต่อพระยะโฮวาปีละเจ็ดวันทุกปี นี่จะเป็นบทบัญญัติถาวรสืบไปทุกชั่วอายุทั้งหลายของเจ้า จงถือเทศกาลเลี้ยงนี้ในเดือนเจ็ด เจ้าทั้งหลายจงอยู่ในเพิงเจ็ดวัน บรรดาคนพื้นเมืองของชนชาติอิสราเอลต้องอยู่ในเพิงเจ็ดวัน เพื่อจะให้พงศ์พันธุ์ทุกชั่วอายุของเจ้ารู้ว่า เมื่อเราได้นำชนชาติอิสราเอลออกจากดินแดนอียิปต์ เราได้ให้เขาอยู่ในเพิง เราคือยะโฮวาพระเจ้าของเจ้า และโมเสได้ประกาศแก่ชนชาติอิสราเอลถึงเทศกาลเลี้ยงทั้งปวงที่พระยะโฮวาทรงกำหนดไว้